มีดราม่าอีกแล้ว
ไม่มีคุณแม่ แม่ กันซีนลูกสาวมาก ใครทำไฟดับคะ
ความฮอตแล้ว
เออ
ค่ะ
ฮะ แมทเดียวอย่างนี้เลยเหรอ
เอาไฟนี้เลยเหร
คะ
โอ้โห
อ
หนูพร้อมเคลียร์ทุกประเด็นค่ะ
ประกาศเลยค่ะเล่นยูริ
ไม่
เออ
ไม่
ถ้าเล่นอยู่ลิ้นหนูบอกกับเล่นตัวเอกหรือตัวนาง
เออ
อ่ะถามถึงความฮอตก่อนเลย
อ้าว <laughs> ไม่ตอบ
งานแน่นมากช่วงนี้เห็นหน้าทุกวันเลย
ค่ะ ดีใจไหมคะคุณพี่ถามแปลก
เหมือนทุกอย่างเคลียร์คิวลงตัวแล้วรับงานรัว
ๆใช่ก็ต้องทำตัว busy ไปก่อน จะได้ดูสึกว่าแบบไม่หายหน้าไปไหน จริงๆในคิวหนูขนาดไปทำฟันหนูยังลงเลยนะ จะได้ดูแบบว่าเฮ้ยเรางานแน่นมันแบบเป็นการ manifest ตัวเองค่ะ ติดต่อมาได้อีกชอบ
ๆปรับตัวทันไหมแอนนาแบบรับอีเวนต์เกือบทุกวัน
ชอบวิ่ง
คิวแน่น
ทันค่ะ <laughs> รับได้อีกหนูรู้สึกว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่ลงจากเวทีแล้วค่ะว่าพอเราได้ก้าวเข้ามาสู่เส้นทางนี้เราอยากจะทำให้เต็มที่ในทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นโอกาสอะไรค่ะ รับหมดเลยค่ะ
อย่างเมื่อกี้เห็นบอกว่า โอ้โหร่วมงานกับช่องวันเมื่อกี้พูดแล้ว
ใช่เป็นละครพูดได้ไหมอ่ะ
ที่แรกเลยเนี่ยครั้งแรก
หนูเซ็นสัญญาไม่ได้จริงๆเอ้ยไม่ใช่หนูเซ็นสัญญาไปแล้วหนูบอกมากกว่านี้ไม่ได้จริงๆหลาเลย
พูดเขาบอกพูดได้นะ เออพูดได้เป็นยังไงคะ
ได้ สงครามหมอลำค่ะ
อ่าบทบาทยังไงบ้าง
อันนี้พูดไม่ได้จริงๆพูดไม่ได้จริงๆแต่ว่าสนุกมากๆค่ะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะออนประมาณช่วงกันยาตุลานี้แล้วฝากติดตามด้วยค่ะเร่งถ่ายอยู่ฮะ
อ่านบทแบบตั้งนานแบบเรารู้สึกแบบมั่นใจยังไงบ้าง
หนูชอบบทนี้มาก
ถึงตอบรับเรื่องนี้
อืม
หนูชอบบทนี้มากมันเป็นอะไรที่ Amazing Thailand มากหนูรู้สึกว่าแบบ ใครดูแล้ว ถ้าเป็น ดูบทที่หนูเล่นอะ อย่างพี่อย่างเงี้ยพี่เล่นแน่นอนอะ
เอออ่ะสำหรับตัวเราบทนี้ที่เราได้รับเนี่ยเราคิดว่า
<laughs> อยากรู้เลย
นางเอก
ท้าทายไหม
<laughs> นางเอกท้าทายมากแต่หนูสนุกหนูชอบ
เราคิดว่าท้าทายไหมเออ
หมอลำใจจอยเหรอ
อะไรแบบนี้มัน enjoy มากคือตอนแรกๆก็รู้สึกกดดันนิดนึงค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าใจ character มากแต่นะโชคดีที่พี่ตั้มผู้กำกับเขามีการเวิร์กช็อปต่างๆให้กับนักแสดงแล้วพอเราเข้าใจ character มากขึ้นมันกลายเป็นว่าหลังจากนั้นนะคะไม่ว่าจะเข้าฉากอะไรแล้วพอเราเข้าใจเราสนุกมากอยากที่จะแบบสนุกเวลาไปกองสนุกเวลาที่ได้เจอพี่ๆค่ะมัน
อืม
happy มากๆค่ะ
อย่างนี้แอนนาเสือก็ต้องหัดว่าวอีสานถูกไหมล่ะเออ
บอกได้นิดหน่อย
เออ
คำว่าเบ้าคำเดียวแล้วค่ะพี่ <laughs> นิดหน่อย
เข้าขากับพระเอกเรา ได้ลงตัวเลยไหม
ค่ะ บอกไม่ได้จริงๆแกหลอกถามหนูรู้ไม่ได้บอกไม่ได้จริงๆต้องรอติดตามค่ะ
จริงๆบทนี้มันแตกต่างกับที่เราเคยเล่นมาไหมที่เราเคยแสดงละครมา
แตกต่างแตกต่างค่ะ
แสดงว่าบทนี้เราไม่เคยผ่าน
หนูบอกเลยนะว่าละครเรื่องแรกที่หนูเล่นเนี่ย
อ่า
หนูเล่นเป็นเพื่อนนางเอก
เออ
ที่เป็นตัวที่ทำให้เขาพระเอกกับนางเอกเนี่ยรู้สึกสมหวังกันหนูรู้สึกว่าแล้วทำไมหนูต้องไม่สมหวัง
สมหวัง
หนูไม่แฟร์มันไม่แฟร์สำหรับหนูเลย
เรื่องนี้หนูสมหวังแล้ว
เอ๊ะ
บอกเลยได้จ
เอ๊ะ
ริงๆ หนูแค่รู้สึกว่าถ้าหนูไม่ได้ก็ไม่มีใครได้ทั้งนั้นตอนนั้นหนูคิดอย่างนั้น
เอ อแสดงว่าอย่างนี้
เอาไปคิดเองเอาไปคิดเองแต่จริงๆสนุกสนุกกว่าที่พูดมาค่ะ
บทนี้เป็นบทที่เราแบบชอบอยู่แล้วที่เราอยากจะเล่นอยู่แล้ว
ชอบชอบคาดไม่ถึงเหมือนกันค่ะใช้คำว่าที่จริงอะสำหรับแอนนาไม่ว่าจะเป็นบทบาทไหน
ใช่ไหม อืม
เราสนุกอยู่แล้วค่ะแต่ว่าบทบาทนี้มัน จริงๆอะมันจึกใจจริงๆค่ะเออ
หลายคนก็เลยอยากรู้ว่า
หนูเล่นเป็นพระเอก
การมาร่วมงานกับช่องวันครั้งนี้เซ็นสัญญากับช่องเลยไหม
อ๋อไม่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 ค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่สัญญาแม่ปุ้ยอยู่เลยค่ะใช่ก็ได้รับโอกาสดีๆจากทางช่องค่ะที่ได้เข้าไปร่วมแจมในละครเรื่องนี้ค่ะ
อย่างตัวพระเอกเราพูดถึงได้ไหมว่าเป็นใคร
พระเอกเหรอ
ใบมา
เขาบอกไปเรื่องไม่ได้บอกไม่ได้จริงๆกลัว
ทำไม
เป็นพระเอกอะเขาต้อง สงครามหมอลำเป็นคนที่ร้องหมอลำได้อะ
อ่า
ใครบ้าง
แต่ก็จะได้ดูปีหน้า
ไปปีนี้ค่ะใช่ใช่
ปลายปีนี้ก็อีกไม่นาน
ไม่นานไม่นานค่ะยังถ่ายแค่เดือนเดียวเองหมายถึงแบบเพิ่งถ่ายแค่เดือนเดียวอาจจะต้องถ่ายไปด้วยออนไปด้วยต้องรอดูเวลาก่อน
เข้ากองร่วมงานกับช่องวันเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากเลยอ่ะพี่ๆทุกคนทีมงานทุกคนน่ารักมากๆกับข้าวกองอร่อยมาก
เออ
หนูชอบไปบ่อยๆไปเอาข้าวกองไปกินอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีค่ะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เรา enjoy มากๆที่ได้ทำครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะหวังว่าจะมีครั้งต่อๆไป
มันเป็น บทแปลกเหรอหรือว่าอะไรยังไงทำไมเราถึง
ทำไมหนูรู้ พอพูดแล้วรู้สึกแปลกแล้ว
เออมันแบบว่ามันว้าวมาก
หนูไปเรียนมาแล้วคลาสที่ทำให้ทุกคนอยากติดตาม
เต้นหมอลำ
หนูได้เป็นคนเป่าแคน
เออ
อ่ะฝากละครหน่อย
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะละครสงครามหมอรำนะคะซึ่งจะ on air ปลายปีนี้แล้วนะคะทางช่องวันนะคะไม่ใช่แค่ตัวแอนนาคนเดียวแต่ว่าพี่ๆทุกคนทีมงานทุกคนเต็มเขาเรียกว่าตั้งใจแล้วก็เต็มที่มากๆกับการแสดงนี้ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
อ่ะพูดถึงอีกหนึ่งบทบาทล่าสุดหันเป็นสตรีมเมอร์
เออไปเป็นไง
เอ้ย
เออ
มาไงทำไมเราถึงแบบไป stream เกม
ไม่ที่จริงหนูเล่นเกมอยู่แล้วแต่ปี2ค่ะตั้งแต่มหาวิทยาลัยทีนี้เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเหนื่อยและเบื่อ <laughs> แล้วก็อยากไปโฟกัสอย่างอื่นก็ห่างหายไปสักพักหนึ่งเหมือนกันจนกระทั่งเหมือนเราประกวดเสร็จกับเคลียร์ตัวเองเสร็จมีโอกาสได้กลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เหมือนว่าเรามีแก๊งแม่กระเทยอ่ะเล่นกับ
อ่า
เออ
เราด้วยคือแต่ก่อนเราเล่นคนเดียวเราไม่ด่าใครไงเราก็จะเล่นเงียบๆปิดไมค์ปิดลำโพงทุกอย่าง
แต่พอเราได้ไลฟ์
แต่พอตอนนี้เท่านั้นแหละโอ้มาเถอะ
เออ
ด่าช่ำ
อะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ตอนแรกไม่มีคนรู้จักหนูเพราะหนูใช้ชื่อพัชราภากรุ๊ป
อ่า
เออ
จะมาเล่นกากากนะอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่เราก็แบบ enjoy ที่จะพูดออกไปแต่ตอนนี้ต้องเงียบหน่อยแหละเพราะว่าคนรู้จักชื่อแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชื่อทีหลัง
อืม จริงๆจริงๆพอเราได้ไปเล่นเนี่ยแฟนคลับเขารู้ไหมว่าเป็นแอนนาเสือ
เราเล่นนะ ตอนแรกไม่รู้จนกระทั่งหนู cast ค่ะใช่ cast เกมเพราะว่าก็หาแม่แม่กระเทยเล่นด้วยใช่จนตอนนี้แบบ ไม่สนอะไรแล้ว cast ไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยนะคะก็เฮฮาค่ะใช่เฮฮาเห็นทุกคน enjoy ก็ enjoy ด้วยเพราะว่ามีแม่แม่กระเทยหลายคนที่เล่นด้วยไม่ใช่แค่ แม่แม่เท่านั้นนะคะยังมีเพื่อนในวงการอีกหลายคนก็เล่นเหมือนกันก็ถือว่ามาจอยกันเป็นการคลายเครียดละกันเราเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเราค่ะ
อย่างลุคเราเป็นนางงามแล้วไปไลฟ์สดแบบมันต้องแบบ
เออ
วีดวีดวายแบบวีดด่ากันแบบเนี้ยเออเราต้อง
เออ
keep look ไหม ไม่คิดหรอกเป็นตัวเอง
มันหนูว่าหนูไปไกลแล้ว ก็มันคีปไหมเหรอคะอย่างน้อยเราก็ไม่ได้แบบกระทั่นว่าแบบโอ้มีคำหยาบอะไรขนาดนั้นเราจะเป็นแนวที่จิกกัดมากกว่าไง
เออ
เราเป็นสายนั้น
แซ่บ
เราเป็นสายแบบผู้ดีนิดหนึ่งเออเราเล่นค่ะเราเล่นเออก็ขำๆขำๆแต่เขาก็รู้แหละเล่นด้วยเขาก็ด่าเขาก็รู้แหละว่าแบบไม่ได้ด่าจริงนะอะไรอย่างงี้
หลายคนมองภาพไม่ออกว่าแอนนาเสือเนี่ยนะจะแบบจะเล่นเกม stream เกม
งั้นติดตามแอนนาผ่านทางตอตอนะคะทุกคนแอนนา cast บ่อย cast บ่อยอยู่ค่ะ
แฟนคลับเรียกร้องอะไรอีกไหมแบบตัวละครตัวเล่นเกมแบบเนี้ยแบบ
มีโปรเจกต์หนึ่งอุ้ยหนูเล่นจนมีโปรเจกต์กับ ROV แล้วนะ
เอ้ยตัวละครเห
ใช่
ตัวละครเป็นเรา
รอ
บอกไม่ได้สิ
เอ้ย
พี่โยชิไงดารา
อ่ะถ้า ใช่เหมือนคล้ายๆพี่โยชิ
เออ
ก็ให้ทุกคนลองทายดู
คือโปรเจกต์เดียวกันไหม
ไม่ชัวร์หนูอาจจะโปรเจกต์เดียวกันหรือเปล่าใช่แต่ให้ทุกคนลองไปทายดูว่าถ้าหนูจะต้องเป็นหนึ่งในตัวละครของ ROV หนูจะเป็นอะไร
เออเห็นไหมล่ะ
แต่เป็นคีปคือพี่นาราเป็นแล้วนะ
<laughs>
อย่างนี้เราก็ได้ฐานแฟนคลับน้องๆ
ค่ะ
เออ
จาก
ที่เล่นเกม
จากสาย
เกม
ใช่ใช่
เพิ่มขึ้นไหม
เกม
มีเข้ามาเยอะเหมือนกันค่ะเป็นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางคนเราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือเปล่าว่าเป็นเด็กอะทุกคนแบบเสียงบางครั้งก็คือแบบก็รู้อะว่าแบบเออแต่เราก็เล่นขำๆหรือบางคนบอกเป็นชายแท้อย่างเงี้ย
เออ
ตอนนั้นหนูล่อจนแบบหนูถามเขาว่าเออหนูถามเขาเรื่องดอกบัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็ไม่รู้จนกระทั่งหนูถามเขาว่าเขาทำกิจกรรมอะไรในโรงเรียนที่ชอบที่สุด
เออ
เออ
เขาบอกว่าเขาชอบทำพาน
อ่า
อ่ะ
ทำพานชายแท้ทำพานได้นะ
อ่ะชายแท้ทำพานเหรออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าแบบ อีกมุมหนึ่งที่เวลาคนดู cast เกมไปด้วยไม่ได้แค่ดูแค่ความสนุกในเกมค่ะแต่เวลาที่เราพูดกับแฟนคลับอย่างเงี้ยมันตลกดีค่ะหนูก็ชอบตลกดี
แต่ตอนนี้คนก็เริ่มรู้แล้วใช่ไหมว่าเออในเกมตัวนั้นคือเราคือแอนนาเสือ
ว่าพัชราภาคุปเนี่ยคือชื่อตัวเรา
รู้
มีคนเข้ามาขอโทษไหมแบบว่าก่อนนั้นอุ๊ยขอโทษที่ด่าพี่ไปอะไร
มี
เออ
แบบเนี้ย
ไม่มีค่ะไม่คิดว่าเขาจะด่าหนูไปกันละ <laughs> หนูก็ไม่ได้เล่นดีขนาดนั้นแต่เราอย่างที่บอกค่ะเราเล่นคลายเครียดเราเล่นคลายเครียดใช่ครับ
แสดงว่าตอนเล่นก็มีคนด่าเราเหมือนกันใช่ไหม
เยอะแยะค่ะแต่อาศัยถ้าเล่นกากอย่างเงี้ยเริ่มปิดลำโพงแล้ว เพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาก็คงจะโมโหเหมือนกันแต่
รับมือด้วยการปิดลำโพง
เปิดปิดลำโพงค่ะแต่ถ้าสุดเขาเล่นกากเปิดเลยค่ะไม่ฟัง
อืมใส่เต็ม
พิมพ์ข้อความเลยเปิดลำโพงเดี๋ยวนี้มีอะไรจะพูดให้ฟังค่ะอะไรอย่างงี้เลยโมโหเลย
เออ
<laughs> เฮฮาค่ะ
อ่ะ ล่าสุด
ค่ะอีกแล้วเหรออ๋อ
แอนโทเนียขึ้นแท่นเป็น
เชียร์เร
แอนโทนี
mentor
า
เออ
เออเป็นไงบ้างวันนี้เปิดตัวแล้ว
เพิ่งเปิดตัวเลย
นะ
เพิ่งเปิดตัว
วันนี้เปิดตัวแล้ว
จริงๆหนูจะบอกเลยนะว่าคืออันนี้พูดในส่วนตัวนะ
เลย
อ่า
คือเห็นคนแบบเหมือนสบประมาทแอนเยอะมากหนูจะบอกแล้วว่าแอนโทเนียไม่ธรรมดานะ
อืม เออยังไงล่ะ
คืออย่าให้นางอย่าเล่นเกมกับนางหนูพูดเลยนะนางแบบไม่รู้ดิมันมีรัศมีบางอย่างซึ่งหนูเชื่อว่าซีซั่นนี้นะหนูปักหลักเชียร์ทีมแอนโทเนีย
อืม
เออ
เออ
ชีมงแน่นอนใช่ค่ะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ วันเกิดนางปีที่แล้ว
อืม
หนูเดาไม่ผิดจริงๆว่านางจะไปไกลมากกว่านั้นซึ่งตอนนี้นางได้มาเป็น mentor แล้ว
อืม
เดี๋ยวก็ยังยืนยันคำ
เขามี
จริง
เดิมว่าอย่าลืมแอนนาเสือนะ
จริงๆเราอยู่ด้วยกันกับแอนนาแอนโทเนียเนี่ยเราเขามีหลุดมีอะไรอย่างงี้ไหมว่าเขาจะได้ท้าทายไปเป็น mentor นะอะไรอย่างเงี้ย
โห ไม่ต้องอยู่กับแอนโทเนียโซเชียลก็หลุดแล้ว
เออ
<laughs> ก็เห็นแล้วแต่ว่าแบบยังไม่ชัวร์ว่าใช่ไหมแต่หนูคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของสัญญาหรืออะไรต่างๆด้วยแบบก็ไม่ได้พูดอะไรออกมามากขนาดนั้น
อืม
เอาแต่เขาไม่ได้มีมาปรึกษาเราไหมว่าอุ้ยถ้าไปแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี นางก็เคยประกวดมาแล้วนะว่าแบบไม่มาปรึกษาหนูเชื่อว่าเรื่องแบบนี้แอนโทเนียเอาอยู่แน่นอนค่ะ
แต่คิดว่าเขาจะรับมือกับ แพนเค้กแล้วก็มาริยาได้ไหม
มาริยา
ได้หนูต้องถามดีกว่าว่าพี่แพนเค้กกับพี่มาริยา
อ่า
จะไหวหรือเปล่า
จะไหวหรือ
ว้า
เออ
เปล่า
แสดงว่าใครอยู่ทีมแอนโทเนียคือแบบว่า
ฟังทุกคน
เออ
ฟังทุกคนค่ะ
เราคิดว่าแบบว่าทีมเขาจะไปไกลขนาดไหน
หนูว่าน่าจะถึงมงเลยแหละ
อื
อุ้ยติดพี่มาเดี่ยวว่า
ม
<laughs> ถึงมงเลยล่ะ
เออ
ถึงมงเลยเลิศเลยล่ะ
คว้าแชมป์ได้ใช่ไหมเออ
ได้แน่นอนได้แน่นอนค่ะฝากทุกคนแบบให้กำลังใจกับ mentor ด้วยนะคะนี่ถ้าหนูไม่ติดนะเนี่ยหนูไปประกวดได้แล้ว
เออ
เออ
มงเลยล่ะ
แสดงว่า เราก็มั่นใจในระดับหนึ่งที่แบบว่าเขาจะสู้กับแพนเค้กแล้วก็มาริยาได้
แน่นอนค่ะแน่นอนโอ้โหคนได้มง Supra ขนาดนั้นนะคะ
อืม
ได้รองหนึ่ง Miss Universe ขนาดนั้นนะคะจะมาตุบที่นี่ไม่ได้
จักรวาลเนาะ เออ
จริงๆเรามองศักยภาพเขายังไง
หนูว่าแอนโทเนียเป็นคนด่าเจ็บ
เออ
อืมยังไงคะ
<laughs> คือนางแบบไม่ค่อย get ภาษาไทย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่นางพูดไปคือนางไม่ได้ตั้งใจที่จะมีเจตนาว่าใครหรอกแต่นางจะเป็นคนพูดตรงๆเพราะนางไม่ get ภาษาไทยหนูคิดว่าต้องมีคนจึกบ้างหนูคิดว่าจะต้องมีทีมลูกในทีมคนอื่นๆน่ะร้องไห้ เพราะดราม่าไม่ได้มีแค่วันเดียวค่ะ
อืมจริงๆภาพลักษณ์ของ
ค่ะ
เขามันดูไม่ลายนี่แล้วแบบเขาจะไปสู้ได้ยังไงกับ
ซื้อได้แน่นอนทุกคนรอติดตามเลยค่ะเพราะแอนเป็นคนเดียวที่มีมงกุฎ
อ่า
เออ
พี่มาริยาก็มีนะคะ
มาริยาก็มี
แอนเป็นคนเดียวที่มีมงกุฎหลายมงค่ะ ไม่ใช่18คุณพี่พูดเองนะ
โอเคฝากเชียร์ทีมมาริยาหน่อยเดี๋ยว
ค่ะฝากแอนโทเนีย
เออแอนโทเนีย
แอนโทเนีย
จริงๆก็ฝากเชียร์ทุกทีมแล้วค่ะแต่ว่า
อ่า
special หน่อยก็เป็นทีมเพื่อนหนูเองนะคะแอนโทเนีย mentor คนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะแอนเป็นคนเดียวที่มีมงกุฎ
เออ
และแอนนาเป็นคนเดียวที่มอบมงกุฎให้ เราเล่นนะคะเราเล่น mentor นะคะอย่าด่าหนูนะ
เออ
โอเคขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ได้ค่ะ